สวัสดีครับ นี่คือ insight News ส่องรายได้คอนเสิร์ต BLACKPINK กวาด หนึ่งหมื่น ล้านบาททั่วโลก ย้อนไปหลังวันหมดสัญญา BLACKPINK Touring Data หลังเก็บสถิติคอนเสิร์ต World Tour เปิดมูลค่า World Tour bornpink กวาดรายได้หลักหมื่นล้านบาท และทุบสถิติอีกหลายสิ่ง ยังไม่นับรวมคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นล่าสุด ปิดฉากลงอย่างสวยงาม BLACKPINK World Tour bornpink Final in Seoul หลังจากจัดเต็มคอนเสิร์ต World Tour ตลอด สิบเอ็ด เดือน หกสิบหก รอบ สามสิบสี่ เมืองทั่วโลก และที่สำคัญคือสร้างประวัติศาสตร์และกวาดความนิยมมากมาย ซึ่งจากข้อมูลของ Touring Data แหล่งเก็บข้อมูลสถิติการทัวร์ของศิลปินชื่อดังทั่วโลกได้มีการบันทึกข้อมูลไว้ Touring Data ได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับรายรับและจำนวนบัตรคอนเสิร์ตที่สามารถขายได้ รวมถึงรายละเอียดอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมีการประกาศสถิติดังกล่าวในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งหากใครจำได้นั้น นี่คือหนึ่งวันหลังจากครบรอบ เจ็ด ปี และวันหมดสัญญากับค่ายเพลง วาย จี Entertainment ของวง BLACKPINK การแสดงคอนเสิร์ต World Tour bornpink ของ BLACKPINK สร้างรายได้กว่า สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันหกสิบสอง ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินสกุลไทย หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบแปดล้านเก้าแสนสามพันหกร้อยสามสิบสี่ บาท และจำนวนซื้อบัตรคอนเสิร์ตกว่า หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันสี่สิบแปด ที่นั่งจากทั่วโลก และคิดเป็นราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองแปด ดอลลาร์ จากการแสดงโชว์ สี่สิบแปด หกสิบสี่ การแสดง คอนเสิร์ต bornpink ได้ทำลายสถิติจากการแสดงที่ National Stadium ประเทศสิงคโปร์ สามารถกวาดรายได้ สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ ซึ่งมีสองรอบการแสดงด้วย และการแสดงที่สนามราชมังคลากรุงเทพประเทศไทย กวาดรายได้ สิบห้าล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยหนึ่ง ดอลลาร์ ซึ่งมีสองรอบการแสดงด้วยกัน bornpink กลายเป็นคอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่เวิลด์กรุ๊ปหญิงกวาดรายได้มากกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ ในการขายบัตรที่นั่ง และยังเหลืออีก สิบหก การแสดง bornpink กลายเป็นคอนเสิร์ต World Tour ของเหล่าศิลปินสาว ที่พลิกประวัติศาสตร์ของชาวเอเชีย ที่แตะ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ โดยเมื่อเร็วๆนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ BLACKPINK เป็นชาวเอเชียที่ได้รับความนิยมสูงสุด โดยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพัน ยี่สิบสาม กวาดรายได้สูงสุดกว่า เก้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งจัดขึ้นณ National Stadium ประเทศสิงคโปร์ BLACKPINK กลายเป็นศิลปินสาวที่สร้างประวัติศาสตร์ในเมืองไทย โดยกวาดรายได้จากคอนเสิร์ตกว่า สามสิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งพัน ล้านบาท และสามารถขายบัตรคอนเสิร์ตสูงถึง สองแสนห้าพัน ที่นั่ง ในบรรดาการแสดงกว่า สิบ โชว์ที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ